แล้วอย่าลืมติดตามอัลบั้มที่สองเด้อ
มีอัลบั้มที่สองด้วย
<laughs> อัลบั้มหยัง
หมอมันบ่ซื่นเด้ แต่กิเลส
เออ
กิเลสคนมันหน้าตาดีไหมครับผม
<laughs>
ว่าสีผิวมันปานนั้นมันข้างล่างมันสีขาวอยู่บ่เจ้าว่า
เออ
โอ้ยขี้มันก็บ่ขาว
เออ
ตอนมันเชื่อน้ำกรดมาผสมน้ำอาบมันก็บ่ขาวครับผม
อืม
ศูนย์สี่สี่ถ้าอยากสี่ให้โทรมา ถ้าศูนย์ห้าห้าไม่มาไม่ได้สี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโอ้ยสุขที่มันเสมอมันแค่แก่
เออ
ขันบ่อยากให้ลูกแพ้ให้เศร้าเนี่ยเศร้าแท่งเลยครั้บผม
ไม่อยากให้น้องเพื่อ เศร้าเทียเศร้าเทงเด อ เอ้ย แค่ขนาด
คิดฮอดเจ้าหลาย
แม่นบ่
เว้านัวหัวม่วนไปกับลุงชาย
เออ
แกกับ
อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองแล้ว
แม่น
อืม
นะครับผม
จะสลับสับเปลี่ยนกับทีมงานไทอีสานอินดี้นะครับ
อยากฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
ครับผม ในเครือเดียวกันเนี่ยครับ
เครือนี่คือจังอันคือกล้วยบ่คือจังกล้วยบ่เครือ
เครื่องหยัง
ไอ้เครือกล้วยเขาเอิ้นเป็นเครือ
เออ
อืม
แต่เขาไม่ได้อยู่เครือเดียวกันอยู่ในนั้นสันเดเด่น
อืม
เออ
อันนี้เขาอยู่ในเครือข่ายบ่แม่นเครือกล้วย
วาย
เออ
โอ้ยเป็นหยังคือสะอึก
อีหลี จะอึกแต่
ไปซื้อมาจากไหน
เขาเขาบอกว่าท่านสะอึกน่ะท่านเด็กน้อยเนาะเขาบอกว่าให้ไปให้ตัวตัวให้ตกใจน่ะมันสิเซาสะอึก
เออ
เออแม่น
แมนถูกต้อง
มันเรื่องจริงเห็นพระเจ้าก็วางท่าน
นั่นแหล้ว ที่ตัวบ้างไหน
ปาดบัดนี้นี่ขาวใสเลยมัน
เอ้าจะให้ก็ตกใจเลยจังไดพวกเจ้ายิ้มแย้มแจ่มใสบัดนี้
ย้อนแสง เป็นหยัง
แต่สิหยุดได้จังได
หยุดหยัง
อืม
พากันยิ้มแย้มแจ่มใสบ่เฮ็ดหน้าตื่นเต้นเป็นตาย้านจักหน่อย
เอามื้อนี้มาฝากผลงานวันอาทิตย์นี้
เอ๊ะ
ป๊าดตัวนี้จังหวะจะมือหรอเอา
มันครบขวบมืออื่น
ครบขวบมือกันอีกเสย
มันครบขวบมืออื่น
เอา
อ่า
จะได้ซัก
ฝากผลงานวันอาทิตย์วันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดเพลงบ่ส่วงของลุงชายตั้มอาร์ต สามารถติดตามได้อยู่ทางช่องพี่โอมิวสิก
ครับ
พี โอ Music
เอาฝากก็ดู
ครับผมในช่อง YouTube YouTube นี่จะเปิดไปเบิ่งรถเดี๋ยวก็เจอเองแหละครับ
คือยังคอยบอกนะ
ให้พิมพ์เข้าวางไหนบ่สวงนะครับ พิมพ์คำว่าบ่สวง
มันบ่ช่วง
บ่สวงแล้วก็ติดตามได้ในช่อง YouTube นะครับของค่าย พี โอ Music นะครับ
อืม
ฝากลุงชายและกับพี่ตั้มและพี่ตั้มไอพี่ตั้มอาร์ตนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
อืม
แล้วอย่าลืมติดตามอัลบั้มที่สองเด้อ
มีอัลบั้มที่สองด้วย
อัลบั้มหยัง
หมอมันบ่ซื่นเด้
เออ อันนี้อาจารย์แม่นแต่งให้
อืม
ลุงชายแล้วก็พี่ตั้มอาร์ตนะครับ
ครับผม
แต่งให้ทีมงานโดยเฉพาะ
ครับผม
แล้วก็พากันมาลองนะครับผม
เอา มือ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
มือนี้เจ้าคือหัวเหลี่ยมแต่ว่า
เอ้าเดี๋ยวลืมหวี
เออ ใส
เอาเดี๋ยวลุงชัย
นี่ดิ มันบ่แม่นใสจะใส่คำว่าใส
ใส
ลุงชัย
อันเหลี่ยมมองๆนี่จะใส่คำว่าใส
เออ
ลุงชายอย่าขี้เละอย่าขี้เหร่ก็ดู
ครับผม อยากขี้เหร่
เออ
ขี้เหร่คนมันหน้าตาดีไหมครับผม
อืม
คนมันหน้าตาดี
เบิ่งเอาเบิ่งเอาครับพี่น้องเอ้ย
ไอ้อยากขี้เหร่อยู่
เบิ่งเอา เมีย
เดี๋ยวถามเนี่ย อันอยู่ข้างนี่หนวดหรือหมวย
อืม
ขนแพะ
ขนแพะพร้อม
เอามาแปะไว้ซื้อประดับ
เออ
อืม
ประดับบุคลิกซื้อครับ
อืม
ดึงออกก็ได้
<laughs>
แต่ตอนนี้มันเก่ากาสั่งมันแน่น เอาไว้ว่าหลัง
ขนาดนั้น สาขาย่อมยังขนาดนั้นเลย
แม่น
สาขาหลักมันอยู่ตอน
จะเบิ่งสำนักงานไงบ่
เออ ถ้าเบิ่งสำนักงานใหญ่วายเฮงตะคักบัดที่นี่
ท่านอยากเบิ่งสำนักงานไงอ่ะ
งอก งอขาวจุนพูนอยู่
เออ
งอขาวจุนพูนบ่
ซ้ำข้างสิซ้ำใดซ้ำนี่ซ้ำใดบัดที่นี่สิบ่โพดโพเลยบ่
จะแปะ ถ้ากับว่ามันคนพันขนเนี่ยมันมา ดกได้จังไดล่ะดกแต่ข้างล่างกับข้างเทิง
เออเป็นหยังบ่ถือกแดดมันคือดำ
โอ้ย มันก็ย้อนมันอยู่ในร่มผ้านี่แหละ
<laughs> มันอยู่ในร่มผ้า
อืม
เออ ที่เฮ็ดจังได๋จังนี่ข่าว
บ่เชื่อมเปิดเบิ่งดำบ่
เบ้ย มันก็ดำเพื่อกันเหมือนล่ะ
ไอ้หยังมันอยู่ในร่มผ้ามันดำหมดแหละ
เดี๋ยว เจ้าว่าสีผิวมันปานนั้นมันข้างล่างมันสีขาวอยู่บ่เจ้าว่า
เออ
โอ้ยขี้มันก็บ่ขาว
เออ
ตอนมันเชื่อน้ำกรดมาผสมน้ำอาบมันก็บ่ขาวครับผม
เออ
กักขนาด
เดี๋ยวเขากำลังบำรุงผิวอยู่เดี๋ยวเขาก็ขาว
แม่น
มันต้องเอาหินเจียพุ่นเจียออกมันจังสิขาวให้ มันเลือดสิบๆพุ่นได้
เออ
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 ลองมือเนาะ
อันเพลงเพลงบ่สวงนี่ผู้ใดแต่งเกาะ
เอาผู้ใดแต่ง
โปรโมทก็ดูโปรโมทเพลงบ่สวงก็คักก็ดู
เพลงบทช่วงเฮา
อาจารย์แมนพรหมจันทร์
บทประพันธ์ของอาจารย์แม่นพรหม จันทร์นะครับ
โอ้มีท่อนแรปลุง
พระเอกพระเอก
พระเอกชัยรัชนนท์นะครับ
จะได้เห็นเพลงนี้จะได้เห็นลุงชายแรป สิมาเบิ่งว่าเราแรปจังไดแล้วก็สิ
อ่า
ถั่วงาถั่วงาคือเก่า <laughs> จริง
แม่น
โอ้ยใส่กันแล้วคือเขานั่น
มีท่าเต้นพร้อมเด้มีเต้นพร้อมเด้
ไม่ทาเต้นพร้อม
มีแหละ มีแล้วเนาะ
เออ มีท่าเต้นพร้อมมีนางเอกสาวสวย ใน เอ็ม วี เฮานำน้องแอร์กับน้องแจ๊ส
มีห้าแล้วก็มีความมวลแล้วก็มีความ
อืม
มีความสุข
บ่
อืม
มีความสุขความ
อ่ามีความสุข
เบิ่งแต่ชื่อเพลงก็กินขาดเหมาะกับลุงชายเพลงบ่สวง
แม่น เพราะว่ามันเข้ากันแท้แน่นอน
<laughs>
อีหลีเข้ากันแท้แน่นอน
คนกับเพลงเนี่ยเหมาะกันบักคักเข้ากันบักคัก
เข้ากันกับลุงชายบักอย่างคักเลย
อีหลีวะ
บ่สวงบ่มีมื้อสวง
บ่สวงเฮ็ดจั่งใดก็บ่สวง
มันบ่แม่นว่าบ่สวงเลยมันเป็นช่วงนี้เอา
เออ
แต่ขอบอกเริ่มเป็นช่วงนี้
อืม
ฝากฝากผลงานเพลงนั้นนับเลยนะครับผมบอสวงนะครับ
ครับผมพวกหมู่เฮานะทีมงานนะครับผม
คือสิลงวันที่ยี่สิบ
จากกันไปง่ายๆ
วันจันทร์ที่ยี่สิบแปดนะครับผม
ปล่อยครับ
บอสวงนะครับ
แล้วอีกเพลงหนึ่งนี่อีกเพลงหนึ่งเนี่ยเพลงเฮาเด้อ
แล้วกับเพลงของเขา เพลงของผมลองล่าสุด ที่ลงไว้วันพุธที่แล้วนะครับ เพลงอะไรนะ
นั่น
โอ้ยลืมแล้ว
จากกันไปง่ายๆ
เจ้าของเพลงยังจำอะไร
อ๋อเพลงเพลงง่ายๆนะครับผม
นั่น
เอาอะไรนะ
จากกันไปง่ายๆ
เอาจากกันไปง่ายโอ้ยลืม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 ทอนจากของเหรอ
โอ
นะครับผม้
ยเจ้าของเพลงยังจำอะไร
อ่ะเพลงยังก่อน
ก็จากกันไปง่ายๆไงเออ
เออ
ลุงชัย ถ้ามีผู้สาวจีบเจ้าอยู่เนี่ย ถ้ามีผู้สาวแบบมักเนี่ยเจ้าจะฝากอิหยังถึงเขาเจ้าบ่
เออ
ถ้าเขาเจ้ามักเนี่ยเขาเจ้าจีบเจ้าได้บ่
ได้
บ่ต้องเอาก่อน เอาคำเว้าอ่ะถ้าสมมุติถ้าสมมุติเขาเจ้าอยากจีบเจ้าอ่ะ
เอาคำบอกบอกก่อน
ให้เขาเจ้ามาเจอเจ้าได้อยู่ไส
โทรมาได้เลย
อย่าว่านะอย่าว่าในวัดนะ <laughs>
มื้อนี้ใช่
โทรเบอร์หยังโทรเบอร์หยัง
เอ้า ศูนย์สี่สี่ ถ้าอยากสี่ให้โทรมา ถ้าศูนย์ห้าห้าไม่มาไม่ได้สี่
เฮ้ยจ้า
<laughs> คักขนาด ค่าล่มดีแต่วะ เอาไปอยู่ห้องจักขึ้นสองขึ้นนะนะวะ
ยิ้ม ยิ้มให้เห็นแขวเนี่ย
โอ้บ่มีแขวให้
เยี่ยมสยามหรือว่ายิ้มสย
เอาเบิ่งเบิ่งเกมพาเรายิ้มเห็นแขวแล้วดู
เยี่ยมสยามหรือเยี่ยมสย
ยิ้มเห็นแขว <laughs> เฮ้ยตาย
ละขอหอมปากหอมคอ
อืม
หอมปากหอมคอมันเหม็นหรือหอม
แมน จะได้กะขอฝากผลงานเพลงน้ำเนี่ยนะครับผมเพลงบอสวงนะครับที่สิออกวันที่ยี่สิบแปดนะครับ
ถามจริงๆ
เพลงลุงชายร้องนี่พระเอกแล้วก็มีพี่ตั้มอาร์ตนะครับผม
เดี๋ยวพระเอกเฒ่าปานนี้แล้วหมู่พระเอกที่เฒ่าปานใดวะ
เออพระเอกพระเอก สองสองหนุ่มหนึ่งเท่านะครับสองหนุ่มหนึ่งเท่า
อืม
เออนะครับผม
สิว่าสามหนุ่มก็บ่แม่นเด้
วันที่ยี่สิบ เออสามหนุ่มก็ไม่ใช่
เดี๋ยวถามจริงๆเธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจหรือว่ามองที่งามขา
มอ อ่า
เอาแค่เนี่ย
เออ
บ่มีต่อบ่
เออ
นี่อีกอยู่
เอาต่อ
มันเอาบ่ทัน
เอาต่อก็ดู
อืม
ฉันอยากรู้
วันไหนฉันใหญ่ขึ้นมา จะเรียกฉันว่าอะไรนะ
โอ้ มุกแปลก
มุกแปลก
เม
เสียงกา
มัน
กาแบบ
เสียง
สะดุด
กา
กาห้องแง่งแง่งกางกางกาง
มาแล้วมัน
เรียกมันดีอยู่ มันเริ่มต้นได้สวยแล้วมันสะดุดกันตอนสะอึก
เออ
เออเจ้าไปเฮ็ดหยังมาเจ้าคือสะอึก
บ่ฮู้ กินน้ำหน่อยบ่
บ่ถึงหรือเปล่าบ่ถึง
อ๋อนะครับผมสำหรับวันนี้ก็
ส่งจูบเนี่ย
ขอ อืม
เฮ้ยฮะขี้นี่แต่ขี้เดียดที่ซบเด้อ
ยิ้มยิ้มสยยิ้มสยามยิ้มสยนะ
จะยอม
ยิ้มแย่แย่ยิ้มสยอง
เฮ้ยเดี๋ยวเจ้าอ้าปากเมื่อกี้เห็นฮอดเหลียกไก่ เพราะว่าข่อยเปิดแฟลชไว้เห็นฮอดเหลียกไก่ เห็นฮอดเหลียกไก่ อ่าโอเคเอาล่าพาไปจากเพิ่น
นะครับผม ฝากติดตามช่องไทยอีสานอินดี้นะครับ
ครับผม
แล้วก็ช่อง อ่าอีสานบ้านข่อยด้วยนะครับผมแล้วก็
อืม
อีกค่ายหนึ่งของผมอีกค่ายไงนะครับผม ค่ายพี่โอมิสิกนะครับ
อืม
ครับ
ที่ลุงชายร้องในค่ายนะครับผม
อยู่ในค่าย
ต่ำอาร์ตนะครับลุงชายนะครับผมเพลงบ่ส่วงนะครับอยู่ออกมาหมื่น วันที่ยี่สิบแปดนะครับผมฝากด้วยนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับผม
ครับกดไลค์กดแชร์นะครับ
โอเค
นะครับ
อำลาพาจากเพิ่นซะ
สำหรับวันนี้ขอลาพี่น้องนะครับ
ว่า
บ่อยากหนีจากเจ้าเวลามันมาไล่
เออ
คันบ่อยากไกล จากพี่น้องเวลานั้นมันไล่มาครับ
แล้ว
ขออำลาพระจากเลย
สวัสดีสวัสดีครับ